PlayStation Plus รูปแบบใหม่ไม่เลื่อนแล้ว จากตัวข้อมูลหน้าเว็บไซต์ทางการของ PlayStation ประเทศไทยนะครับ ได้ทำการอัปเดตข้อมูล ทั้งตัวกำหนดการวันใช้งาน PlayStation รูปแบบใหม่ ที่มันจะพร้อมเปิดใช้บริการในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ที่เหลือเวลาอีกไม่ถึง หนึ่ง เดือนแล้ว พร้อมทั้งตัวราคาค่าบริการแพ็กเกจต่างๆ กับเหล่าเกมเมอร์ที่อยากเล่นเกมแบบจุใจบนเครื่อง เพลย์ สี่ และ ห้า และมันมาพร้อมกับคำตอบที่หลายคนสงสัย ก็ได้ใส่เข้ามาเพิ่มเติมในเว็บไซต์แล้วเช่นกัน ว่าการที่จะอัปเกรดไปแพ็กเกจที่สูงขึ้นนั้น กับคนที่ยังมีตัวบริการของตัว PlayStation Plus ตัวเดิมอยู่ จะไม่ฟรี หรือพูดง่ายๆว่าต้องเสียตังค์เพิ่มนั่นเอง เรียกว่าที่ aconztv เก็งลุ้นไว้ว่าจะมีโปรลับเกิดขึ้น ก็ต้องหมดหวังไปทันทีนะครับ เพราะในเว็บไซต์ของ PlayStation ประเทศไทยนั้น ก็ได้อธิบายอย่างชัดเจนแล้วว่าตัวแพ็กเกจเดิมที่หากใครยังเป็น PlayStation Plus อยู่ จะโดนเปลี่ยนไปเป็นตัว Essential อย่างแน่นอน และใครที่อยากจะอัปเกรดเป็นตัวที่สูงขึ้น เช่นตัวแพ็กเกจ Extra และ Deluxe ก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนต่าง โดยทางตัวระบบนั้นจะมีการเฉลี่ยราคาค่าบริการออกมา ว่าจะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ กับจำนวนเดือนที่ยังเหลืออยู่ หากจะไปใช้แพ็กเกจตัว Extra และ Deluxe นะครับ แต่ข้อมูลที่ยังเป็นความลับที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุด นั่นคือจำนวนรายชื่อเกม ที่จะมีให้เล่นอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เพย์ หนึ่ง สอง พี เอส พี เพย์ สี่ และ เพย์ ห้า ที่มันยังไม่ได้เปิดเผยออกมา แบบอย่างทางการในเวลานี้นะครับ ว่ามันจะมีสักกี่เกม กับในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีประเทศไทยรวมอยู่ด้วย กับตัวแพ็กเกจ Extra ส่วนในครั้งนี้ aconztv ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ